อ่ามาดูนี่ครับสติกเกอร์นะครับ ผมได้ทำการจัดหานะครับ ให้เหมือนรถป้ายแดงจริงๆนะครับ มีสติกเกอร์ เตือนระบบการเปลี่ยนเกียร์ด้วยเห็นไหมครับอ่าของมันต้องมีครับยังไงก็ต้องหามาให้ได้ ผมจะไม่ปล่อยเลยนะครับอ่า เห็นไหมนะครับนี่ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเบาะกันบ้างนะครับ เบาะนี่เบาะเหมือนของ ติดรถเลยไหมครับ มีคิ้วด้วยนะครับ ผมพยายามจะหามาให้ได้นะครับ ตรงนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันบ้างนะครับ เดี๋ยวกุญแจนะครับ นี่นะครับกุญแจใช้ดอกเดียวกันนะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่ นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่ครับ สภาพเห็นตอนแรกนะครับ นะครับ ฝาถังของเดิมของแท้นะครับ ปัดเงานะครับ อันนี้ก็บานพับของเดิมของแท้ทำสีนะครับ แล้วคันนี้นะครับ พิเศษมี มีขาด้วยนะครับ เห็นไหมเท่มากเลยครับ รถโบราณทำออกมาได้ใส่ใจมากเลยนะครับ มีระบบล็อกนะครับ เวลาเราเปิดสุดเนี่ย มันจะล็อกทำการล็อกให้เราแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถปิดได้จนกว่าเราจะเอามือของเราเนี่ย ดันกลับมาหน่อยหนึ่งแล้วถึงจะปิดนะครับ เท่มากเลยนะครับ คันนี้ไม่มีมาผมก็ทำการหามานะครับ หามาให้ นะครับ นี่จากระบบสายไฟนะครับ กล่องเครื่องมือนะครับ อันนี้เป็นกล่องของเดิม นะครับ ผมได้ทำการ คุยกับลูกค้านะครับ แล้วก็สร้างตัวนี้มาให้นะครับ ผมทำการเลือกที่จะใช้ของเดิมมา มาทำการซ่อมนะครับ เพราะว่าของเดิมดีกว่านะครับ แล้วผมทำการสร้างบานพับขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นบานพับเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดู นะครับ นี่นะครับ พี่ๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนและไม่ขาดนะครับ เห็นไหมหมดปัญหาเรื่องของการขาดไปเลย เพราะว่าของเดิมเนี่ยที่เขาทำมามันจะเป็นพลาสติกบางๆใช่ไหม เป็นบานพับ พอเปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำการหลุดนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาตรงนี้นะครับ ใช้กันไปยาวๆกันเลยนะครับ ยังไงก็ไม่มีการหลุดแน่นอน นะครับ นี่นะครับ เป็นไงกันบ้าง อันนี้ก็เลย จัดให้ลูกค้าแบบสวยๆกันเลยนะครับ ชุดสายไฟนะครับ เก็บ ให้ครบนะครับ เห็นไหม